สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Armed Heist นะครับ แต่ผมเรียก Armed Heist <laughs> อ่านผิด <laughs> ก็ด้วยความว่าข้องใจ มันจะอ่านว่า Armed Heist จริงหรือเปล่าวะ ก็เลยนะ เข้าไปดูเออว่ะไม่ไม่ได้อ่านว่า Armed ไม่ได้อ่าน Armed Heist <laughs> โอ้โห หน้าแตกมากนะครับ โอเค มาเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปเล่น Single Player ก่อนนะครับ ซ้อมมือนะ ก็เดี๋ยวจะไปลุยโหมดอ่า multiplayer นะครับ อันนี้ก็คือกลับมาเล่นรอบสองนะไอของ Armed Heist เนี่ย เพราะว่าเกิดอาเพศนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอโทรศัพท์นะครับ ข้อมูลคือกดรีอ่ะ กดผิดนะครับ หายหมดเลยนะครับ ทั้งเกมทั้งอะไรนะครับ แล้วก็ Dream League โชคดีหน่อยที่ผมยังจำอีเมลได้อะไรได้ก็กลับมานะครับ Dream League ก็กลับมาแล้ว แต่ก็เล่นไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ไปซ้อมมือ single player loadout วันนี้ เอ็ม สิบหก นะ แล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนหนึ่งแป๊บหนึ่งอืมปืนสำรองเดี๋ยวขอใช้เป็นเป็น เอส เอ็ม จี ครับ มันมีมันมี quest ให้ทำอยู่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง challenge นะเห็นปะอันที่สองครับ ใช้ เอส เอ็ม จี ยิงนะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยศพอ่ะแล้ว challenge อะไรมาเนี่ยอะไรวะ อ๋อ อันนี้เหรอ อ๋อ อันดับเราขยับนะครับ ได้เพชรมาห้าสิบโอเค ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจที่ดีไปถึงเวลาของเราแล้ว ลุย อยู่ที่สนามบินนะครับ โอเค น่าจะง่ายอยู่ ขอซ้อมนิดนึง เดี๋ยวใช้ เอส เอ็ม จี ฝ่าไปเลยแล้วกัน แต่โอ้ย ไม่ work ว่ะ พยายามหาเหลี่ยมเล็งจุดที่จะไปอยู่ เออ เอส เอ็ม จี ไอพวกปืนสำรองอ่ะ บางทีก็ยิงหนักกว่าปืนปืนหลักอ่ะ แต่เสียอย่างเดียวอ่ะ เพื่อนเราอ่ะแม่งชอบห้าวเว้ยไอ้มิดไอ้มิดซิตเนี่ย มิดซิตม่วงเนี่ย มึงเลิกห้าวได้ไหม มึงจะตายอยู่แล้วนะ แต่กระสุนมันน้อยจริง ปืนสำรองอ่ะโอ้ยวิ่งไปโดนยิงไอ้บ้า มับเข้าให้ร่วงไปซะ จังหวะนี้แหละ เก็บกระสุน เก็บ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  เราต้องทำภารกิจของ เอส เอ็ม จี นะครับ เฮ้ย ตำรวจมาว่ะ อืม ยังไงดีล่ะ เอาตรงนี้ก่อน ตัวใกล้ มาดิโผล่มา ไกลเกิน มันก็เล็งได้แหละทุกคนแต่มันไม่ได้เล็งผ่านกล้องนะครับจะเล็งแบบนี้ นี่ มันจะเล็งแบบนี้ นี่ ไอ้ตัวนู้นโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย ไป ตรงนี้แหละเก็บกระสุนเก็บกระสุน ตามมาจ้ะนางม่วงอุ้ยอุ้ยตำรวจมาตำรวจมาสองคันไอ้บ้าเนี่ยดูมันห้าวดิดูมันห้าวมึงก็เดี๋ยวก็ได้ตายอ่ะ บางทีมันต้องโฮสถานการณ์ไปด้วยไงประเด็นอ่ะ ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องเอาตัวนี้ก่อน เออหน้างานไปแล้วอยากเดินเข้ามาใครสั่งให้เดินเข้ามา ไอ้ไก่ต้องเล็งเออ ล่วง ไป มาเนี่ย เออ อันนี้เราก็จะรอ รอรถมารับด้วย โอ้ตำรวจมาแก้ว ศัตรูเยอะไปก็กลับขึ้นรถไม่ได้เหมือนกันนะครับมันก็จะบอกว่า เอ่อตำรวจเยอะเกินให้ให้เก็บให้หมดก่อน ยิงผ่านล่องไปเลยลอดล่องเขาเรียกว่าลอดล่อง นี่ดิมาดิดิ นี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ ไปเลยนางม่วงไปแล้ว โถ่เอ้ย โอ้ยทำไมมันไกลจังล่ะ อืม เออ เออ อันนี้ผมไม่ได้ปรับไอ้ความเร็วนะของ ตัวเป้าอ่ะใช้อันดั้งเดิมเลย อันที่มันมาจากเริ่มเลยอืม ปกติจะปรับ แต่รอบนี้ไม่ได้ปรับ ไม่ใช่เลยนะลืม นี่ร่วง นี่ถ้าเป็น เอ็ม สิบหก นี่ ต้องประมาณแบบ หลายนัดอยู่นะกว่าจะลงอ่ะ ใกล้ละใกล้ถึงละ อีกนิดนึงนิดนึง เก็บกระสุนดีโหลด ขออีกชุดเดียว โอเค ไป รอดแล้วเรา สวย ไหนของรางวัลมีอะไร โอเค ภารกิจ เอ เอ็ม จี ของเราก็ขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับขาดอีกนิดหน่อยอ้อ ได้กล่อง tier สี่ แปดชั่วโมง ถ้าเปิดเลยเท่าไหร่สี่สิบแปดเพชร ดูโฆษณารถทีละสามสิบนาทีอ่ะเปิดมันค้างไว้แบบนี้แหละ ไม่รีบไม่รีบ มาปืน ตอนนี้ เอฟ สิบหก คือดีสุดครับ แรงสุดแล้ว รอบที่แล้วได้สกามาแล้วด้วยโอ้โหเสียดายว่ะแล้วก็ ตอนนั้นอะ เอ็ม วัน อะมาแล้วแต่ยังไม่ได้ลอง รีเครื่องก่อนเรียบร้อยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดใหม่ จะหาใหม่ได้ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวรอบหน้าครับเจอกันแน่นอน multiplayer นะจ๊ะทุกคนแล้วก็รอบนี้เสียงจะดูแปลกๆหน่อยนะแปลกๆหน่อย <laughs> เอ่อไม่ได้ใช้ไมค์นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้หูฟังเลยคือแบบใช้สดๆเลย โอเคเสียงก็ออกลำโพงนี่แหละ sync กับลำโพงไว้อยู่นะครับแล้วก็ ไม่รู้มันจะลั่นขนาดไหนนะเท่าที่ลอง test มาสักพักหนึ่งอะ บางเกมก็ลั่นมากบางเกมก็ไม่ลั่นนะครับครั้งที่เสียงก็เปิดไม่ได้สุดนะเปิดผมเปิดแค่ครึ่งเดียว โคตรลั่นอ่ะ <laughs> อืมถ้าเสียงมันดูแปลกๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมแค่ลองอะไรใหม่ๆเฉยๆนะจ๊ะโอเคครับทุกคนรอบหน้าเจอกันนะจ๊ะ multiplayer สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปซ้อมมือต่อนะจ๊ะจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บๆม็อบ